สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราทาง YouTube FOSS4Change และ Tech Trans Thai Video นะคะ วันนี้เราจะมาติดตั้ง Wi-Fi ให้กับ Mini PC HP ProDesk 400 G3 กันค่ะ ก็คือเครื่องเนี่ยถ้าเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ย มันจะไม่มี Wi-Fi มาให้ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะเอาเครื่องตัวนี้มาติดตั้งอุปกรณ์ Wi-Fi ของเราก็คือการ์ด AX200 พร้อมเสาอากาศชุดนี้กันค่ะ วิธีติดตั้งนะคะก็คือ เอาตัวเครื่องนี้มาแล้วสังเกตด้านหลังก่อน ด้านหลังนะคะ มันจะมีรู2รูอันนี้ก็คือตรงนี้และตรงนี้เป็นรูที่เอาไว้ใส่เสาอากาศ Wi-Fi ยื่นออกมานั่นเอง สำหรับหลายๆเครื่องที่ซื้อมานะคะ ก็ตัวนี้มันจะยังมีเหล็กปิดอยู่ ก็ต้องเอาไขควง จิ้มเข้าไป แล้วมันก็จะเป็นรูอย่างนี้ให้ค่ะ โอเค เมื่อพร้อมแล้วเราไปเปิดตัวเครื่องออกมาดูกันเลยดีกว่า ก็เราก็จะเห็นมันมีน็อตอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขันน็อตได้เลย เสร็จแล้วสไลด์ตัวฝาด้านบนเนี่ยออกไปทางด้านหน้าตัวเครื่อง แล้วก็ยกฝาออก เราก็จะเห็นข้างในตัวเครื่องแบบนี้นะคะ ซึ่ง เครื่องนี้มันจะใช้เป็นการ์ดแบบ M.2 นั่นเอง มันจะอยู่ใต้ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ค่ะ ก็คือเราต้อง เปิดตรงนี้ถอดฮาร์ดดิสก์ออก เสร็จปุ๊บมันจะมี เป็นที่ใส่ตรงนี้ ซึ่งข้างในเราจะเจอกับ น็อต6แฉกหรือ เป็นแบนใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็เราก็สามารถใช้ไขควง แบนใหญ่หรือว่าอาจจะเป็น6แฉกตรงนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งของเราเรามีแบนที่ใส่ได้อยู่พอดี เราก็ขอใช้เป็นไขควงแบนแล้วกันนะคะ เราก็จะขันมันออกมามีน็อตทั้งหมด3ตัว เสร็จแล้วเราก็จะเจอ ข้างในนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็คือข้างหน้านี้อีกตัวหนึ่ง น็อตทั้งหมด3ตัว ตอนยกออกอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันมีสายแพรซาต้าอยู่ ระวังมันขาด โอเค เราจะวางไว้แบบนี้ เราก็จะเห็นนะคะว่าตรงนี้เรามี เป็นสล็อต M.2 ที่เราต้องการเอาการ์ดของเรามาใส่ ตรงนี้เดี๋ยว ไว้นี้แล้วกัน เราก็หยิบการ์ดของเรานะคะ เป็นการ์ด M.2 นี้เราก็ที่เราก็ได้ติดตั้งตัวสายอากาศไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย เราก็จะเห็นว่ามีรูน็อตอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมน็อต M.2 มาแล้วเรียบร้อย เราก็ขันลงไปได้เลย เดี๋ยวเราใช้เป็นไขควงแฉกเล็กแล้วกัน ตัวการ์ด Wi-Fi M.2 ตัวนี้ก็ได้ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงกันต่อดี เราไปดูเรื่องตัวสายอากาศกันดีกว่าค่ะ ซึ่งการจะติดตั้งตรงนี้นั้น ก็คือเราจะเอาฝั่งนี้ก่อน เราก็หยิบตัวหัวอันนี้ขึ้นมา เราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ มันจะมีเป็นเกลียวที่เราสามารถหมุนออกได้ เราก็หมุนออกมาเสร็จแล้วก็ยกออก เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ที่มีเป็นเกลียว แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่ามันมีด้านหนึ่งที่แบน ฝั่งนี้แบน ซึ่งตัวนี้มีความสำคัญ เพราะว่าเวลาเราไปใส่ด้านหลังนะคะ หมุนมาเราจะเห็นว่าในรูตรงเนี้ย ด้านล่างมันแบน ดังนั้นเราต้องหันให้ถูกด้านด้วยโอเค เพื่อให้เราสามารถร้อยสายไฟลงไปได้อย่างง่ายดาย เราจะยกพัดลม CPU ออก เราก็ยกขึ้น แบบนี้ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ อย่างน้อยเราก็สามารถยกออกมาได้ละ เราจะเห็นว่าเราจะมีร่องตรงนี้อยู่ที่เราสามารถร้อยตัวสายอากาศเข้าไปได้ แล้วก็ร้อยเข้าไปได้เลยค่ะระหว่างนี้เราก็สามารถติดตัวพัดลม CPU กลับเข้าที่ได้เลย ก็คือเราจะมีสายอากาศเส้นหนึ่งลอยเข้ามาใต้นี้แบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเราจะเห็นตรงนี้ ลองหาครั้งว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ด้านนี้ เราก็ต้องใส่เข้ามาให้ถูกด้านดูเหมือนว่าการยกตัวซิงค์ CPU ออกชุดนี้น่าจะง่ายกว่า โอเค งั้นเราก็ถอดกันเลย เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างแคบค่ะ ออเปเรตยากนิดนึง แล้วมันจะมีน็อตข้างในฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ถอดมันออก โอ้ดูเหมือนเราจะมีอันนี้อีกชิ้นหนึ่งที่เราต้องถอดด้วยถอด นี่น็อตอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายอันที่3ตอนนี้มันก็ออกมาแล้วนะคะ นี่เลย ได้พื้นที่ให้โอเปเรตตรงนี้แบบโล่งๆโอเคเราก็หาด้านแบนอีกครั้งแล้ว ใส่ด้านที่แบนให้มันทะลุด้านหลังออกมา มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่เลยให้เราใส่เสาอากาศปกติเข้าไปได้เราก็ค่อยๆใส่ ที่รองต่างๆเข้าไป ใส่เข้าไปหนึ่งอัน มีแหวนอันนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวหกเหลี่ยม ตรงนี้ก็เสร็จแล้วอันนึง เรามาประกอบตัวชุดซิงค์ตรงนี้เข้าไปคืนดีกว่าค่ะ ประกอบอันนี้เข้าไปแล้วเราก็ขันน็อตอันนี้3ตัว แล้วก็ ตัวสุดท้าย โอเคแน่นละ เราก็ใส่ตัว พัดลม CPU นี่คืนเข้าไปค่ะ โอเค ล็อกเข้าที่ละ ฝั่งนี้เสร็จแล้วหนึ่งฝั่ง เหลืออีกหนึ่งฝั่งค่ะ หันมาดีกว่า เราก็จะเห็นว่ามีตรงนี้ แน่นอนค่ะว่ามันทำเหมือนกันเลย แต่ทีเนี้ยเราต้องมา Cable Management กันนิดนึง เพราะว่าสายตัวนี้มันค่อนข้างยาวมากๆ เราทำแบบนี้แล้วกัน เราจะอ้อมมาทางนี้ เสร็จแล้วก็หันไอ้ตัวอันนี้ออกไปทางรูนี้โอเค มา ตรงนี้เราก็สามารถปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ โอเค แบบนี้นะคะ ให้มันลอยไปอย่างนี้ หรือจะจัดสายไฟยังไงก็ได้แหละ เสร็จแล้วเราก็ ระวังไม่ให้มันมาขวางรูน็อตก็พอ แล้วเราก็แปะตรงนี้เข้าไปเลย อันนี้เดี๋ยวเราขัดน็อตลงไปเลยแล้วกันนะคะ เหลือรูน็อตตรงนี้อีก2อันเราก็ใส่ลงไป ไหนๆมาขนาดนี้แล้วเราก็ปิดตัว ฮาร์ดดิสก์ 2.5 เข้าไปด้วยเลยแล้วกัน อันนี้น็อตมันหลวมเดี๋ยวขอขยับ โอเค เราก็ใส่เข้าไปค่ะ ฮาร์ดดิสก์ 2.5 ที่เราใส่ไว้นี่ ที่เราถอดมาตอนแรก มีตัวที่เอาไว้ทำเกี่ยวกับช่องลมตรงนี้ เราก็ใส่ไป ฝั่งนี้เคลียร์ เหลือสายนี้ค่ะที่เราได้เตรียมมา เราก็ถอดตัวหกเหลี่ยมแล้วก็วงแหวนตรงนี้ออก เหมือนเดิมค่ะ หาด้านที่มันแบน ก็คือด้านนี้ เราจะเห็นว่าด้านล่างมันแบน เราก็แทงมันขึ้นมาค่ะ ถ้าผิดด้านมันจะไม่สามารถยื่นออกมาได้ โอเค เราก็มาใส่ตัวแหวนรองอะไรให้เรียบร้อยกันค่ะ แล้วก็ตัว หกเหลี่ยมอันนี้ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จาก Wi-Fi M.2 อยู่ตรงนี้ สายร้อยมาทางนี้เส้นหนึ่ง แล้วก็ออกมาทางนี้ อีกหนึ่งเส้น เรียบร้อยค่ะ ในตัวเครื่องเราเสร็จละ ปิดฝากันเลย ขันน็อตด้านหลัง เสร็จแล้วด้วยความที่ชุดนี้มันเป็นระบบเสาอากาศที่ต้องใช้เสาอากาศแยกออกมานะคะ เราก็ไปเอาเสาอากาศของเรามากันเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นเสา Wi-Fi ทั่วๆไปนี่เอง ซึ่งก็จะเป็นตัวที่หน้าตาแบบนี้ แบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปแล้วเราก็หมุน หรือด้านนี้ทำเหมือนกัน เรียบร้อย ตอนนี้ตัว mini PC HP 400 G3 ของเราก็พร้อมใช้งาน Wi-Fi แล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยหรือติดขัดตรงไหนสามารถสอบถามเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทาง YouTube FOSS4Change และ Tech Trans Thai Video อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ